สวัสดีค่ะ สวัสดีสำหรับผู้ที่อยากมีแบรนด์เสื้อผ้าเป็นของตัวเองนะคะสำหรับคลิปนี้อ้อนก็จะมาพูดสรุปขั้นตอนโดยรวมง่ายๆสั้นๆนะคะ ให้ทราบว่ามีขั้นตอนในการสร้างแบรนด์เสื้อผ้ายังไงบ้างสำหรับผู้ที่สนใจนะจ๊ะ สิ่งแรกที่ลูกค้าควรจะเตรียมมาก็คือราคาขายไว้ในใจ เราจะไม่รับทำงานที่มีราคาขายต่ำกว่า 1,000 บาท เพราะว่าคุณจะไม่ได้อะไรนะจ๊ะ 2เมื่ออ้อนรู้ราคาขายแล้วอ้อนจะได้ประเมินถูกว่าจะทำงานขายประมาณเกรด B หรือเกรด A อะไรยังไง ซึ่ง 2 เกรดเนี่ยแตกต่างกันแน่นอน เราค่อยมาถามนอกรอบแล้วกันนะคะ ว่าแตกต่างกันยังไงนะจ๊ะ แต่ว่าจะไม่ห่างกันมากในการ คุณภาพของผลงานเนี่ยจะไม่ห่างกันมากนะจ๊ะ 3 ควรเตรียมแบบมาว่าเอ้ย2หรือ3นะ อันนี้แหละช่างมันเถอะ เตรียมแบบมาเพื่อให้ อ้อนประเมินราคานะคะว่าแบบนี้ราคาประมาณเท่าไหร่ แบบนี้ราคาประมาณเท่าไหร่นะคะ 4 ผ้าวัสดุอุปกรณ์ ควรเตรียมมาเองนะจ๊ะ เราไม่ได้เตรียมให้นะจ๊ะ แต่ว่าเรามีชาร์ตผ้าให้ไว้ดูว่าเอ้ยควรใช้ผ้าประมาณนี้ค่อยมาปรึกษาหลังจากที่สรุปทำงานกับเราแล้วนะคะ เมื่ออ้อนประเมินราคาทุกอย่างเสร็จปุ๊บอ้อนก็จะทำใบเสนอราคาเพื่อให้ทางลูกค้าชำระเงิน เมื่อชำระเงินก้อนแรกปุ๊บเราก็จะทำการขึ้น pattern ทันทีนะคะ การขึ้น pattern เนี่ยจะ อยู่ระยะเวลาประมาณ 2 อาทิตย์ หลังจากนั้นเราก็จะขึ้นเมื่อได้ผ้าอะไรแล้วเนี่ยก็จะขึ้นแบบให้อีกประมาณ 2 อาทิตย์ เมื่อลูกค้า fitting โอเคแล้วเนี่ย เราก็จะทำจำนวนที่เหลือตามมาเลยนะคะ ก็จะมีเนี่ยค่ะแค่ง่ายๆอย่างนี้เลยการทำแบรนด์เสื้อผ้าสำหรับที่นี่นะคะ ก็ในส่วนของคุณภาพต่างๆ รายละเอียดต่างๆเนี่ยสามารถสอบถามเข้ามาได้ แบรนด์ที่เราทำให้หลักๆตอนนี้นะคะ ก็จะมีชยดาสามารถไปดูได้นะคะชยดาบูติก ทำมานานแล้ว แล้วก็ตอนนี้ก็มีงานเข้ามาเรื่อยๆ หลายๆแบรนด์นะคะ ก็ค่อยมาดูแล้วกันว่ามีแบรนด์อะไรบ้างที่เราทำให้นะคะ หากสรุปได้ไวก็สามารถเริ่มงานได้ไว สรุปปุ๊บทุกอย่าง จ่ายก้อนแรกอะไรปุ๊บเนี่ยเราก็ดำเนินการต่อไปให้ได้เลยนะคะ ก็แจ้งไว้นิดนึงสำหรับผู้ที่สนใจก็สามารถไลน์มาสอบถามได้ หรือจะโทรมาก็ได้ บางทีแต่ว่าขอดึกๆ คืออย่าถามอ้อนมาดึกๆ เพราะว่าขอเวลาพักผ่อนนิดนึง เพราะว่าตอนนี้คือทั้งวันทั้งกลางวันแต่ทำงานให้เต็มที่เลยนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าไม่ได้ตอบไลน์ทันทีอะไรอย่างเงี้ยหรือมีคำถามเยอะๆ ไม่สามารถจะพิมพ์ตอบได้อะไรทั้งหมดคือสามารถทิ้งเบอร์ไว้นะคะ เดี๋ยวอ้อนโทรกลับทันทีนะคะ ก็ฝากไว้สำหรับผู้ที่ต้องการมีแบรนด์เสื้อผ้าของตัวเองไว้แค่นี้นะคะอ๋อแล้วก็งานรายเดี่ยวงานชุดฟอร์ม งานพรีเวดดิ้งงานชุดอะไรต่างๆเนี่ยเราก็รับเหมือนกันนะคะ ก็สามารถ ส่งแบบมาให้ประเมินราคาได้นะคะ แต่ให้ระยะเวลาในการทำงานของเรานิดนึงนะคะ ไม่ใช่แบบ จะเอาอาทิตย์นี้หรือ2อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยคือให้เวลาเรานิดนึงนะคะ เพราะว่างานเราเป็นงาน cutting ค่อนข้างจะเนียบและใช้เวลาในการทำนะคะ ก็แจ้งไว้แค่นี้นะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ